ตอนที่ 11 ต่อจากตอนที่แล้วหลังจากที่พระเอกได้ทำการกลั่นรากสามหางได้สำเร็จ และทำให้มันกลายเป็นยาระดับสูง ตัดมาทางเถ้าแก่ที่ไม่อยากจะเชื่อว่าพระเอกนั้นทำยาระดับสูงขึ้นมาได้เฮ้ยาระดับสูงงั้นเหรอเจ้ากำลังล้อข้าเล่นอยู่ใช่ไหมระดับของยานะคิดตามเปอร์เซ็นต์ของคุณสมบัติที่มันกลั่นออกมาได้ 10-30% นั้นคือระดับต่ำ 40-60 นั้นคือระดับกลาง 70 หา 90% นั้นคือระดับสูง และระดับสุดท้ายคือระดับ 100% คือระดับที่สมบูรณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรุงยาเท่านั้นที่จะสามารถปรุงยาถึงระดับกลางได้ แต่เขาไม่ได้เป็นแม้แต่นักปรุงยาทำไมถึงปรุงยาระดับสูงได้ล่ะ และแล้วหลังจากที่เถ้าแก่นั้นได้พูดจบไป เขาก็ได้หยิบยาที่พระเอกปรุงนั้นขึ้นมาแล้วมาดูว่า อะไรกัน นี่มันยาระดับสูงจริงๆงั้นหรือ มันเป็นเรื่องที่ว่ากันว่ายาระดับสูงนั้นมีออร่าพลังความบริสุทธิ์อยู่ด้านนอกทางแม่นางฉงว่านที่ได้เห็นดังนั้นก็ตกใจและคิดในใจว่ามันเป็นไปได้ยังไงขนาดผู้เชี่ยวชาญยังยากที่จะปรุงยาระดับสูงได้ แต่เด็กคนนี้กลับปรุงยาระดับสูงขึ้นมาได้อย่างง่ายดายและเขาเพิ่งหัดปรุงยาหรือว่าเขามีความสามารถพิเศษในด้านการปรุงยางั้นเหรอทางน้องของฉินเฟิงนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อในสายตาที่เขาได้เห็นเอามานี่ข้าไม่เชื่อหรอกว่ามันจะเป็นยาระดับสูงข้าไม่เชื่อเด็ดขาดและแล้วเขาได้จับไปดูเขาก็ได้ตกใจในสิ่งที่เขาได้เห็นฮะเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดข้าน่ะได้เรียนรู้การปรุงยาตั้งแต่ข้ายังเด็กข้าเรียนรู้จากอาจารย์ต้านจื้อและตอนนี้ข้าสามารถปรุงยาได้แค่ระดับกลางเท่านั้นแต่เจ้าไม่ได้เป็นแม้แต่นักปรุงยาเป็นไปได้ยังไงกันที่เจ้าจะสามารถสร้างยาระดับสูงเจ้าต้องโกงแน่ๆเมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นเขาก็ได้พูดออกมา เจ้าน่ะควรเชื่อในสิ่งที่เจ้าเห็นนะเจ้านี่ขยะชัดๆเลยนะดีถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าข้าจะสร้างมันอีกเม็ดเจ้าจะได้ตาสว่างสักทีนะในตอนแรกข้าไม่ได้ควบคุมความร้อนให้ดีถ้าว่าจะดีถ้าหากพวกเขาให้โอกาสข้าอีกครั้งแล้วก็และแล้วพระเอกก็ได้หันหน้าไปบอกกับแม่นางฉินหนานยังพอมีเวลาเหลืออยู่บ้างและยาที่ข้าทำนั้นมีข้อบกพร่องบางอย่างแม่นางไม่ขัดข้องใช่หรือไม่ถ้าข้าจะปรุงยาอีกครั้งทางแม่นางฉงว่านที่ได้เห็นและได้ยินสิ่งที่พระเอกพูดนั้นเขาก็ได้ยิ้มออกมาและพูดตอบกลับไป แน่นอนเจ้าสามารถใช้ส่วนผสมได้เต็มที่ทางน้องของฉินเฟิงนั้นก็ได้ทำหน้าตาอวดดี เฮ้อข้าจะดูเจ้าไม่คาดสายตาเลยทีเดียวฉินหนานหลังจากพวกเขาทั้งหมดได้ตกลงกันได้แล้วพระเอกก็ได้เริ่มในการปรุงยาอีกครั้งหลังจากครั้งแรกครั้งที่สองข้าคุ้นเคยกับมันมากขึ้นการควบคุมพลังฉีและไฟในตอนนี้ข้าสามารถทำได้อย่างรวดเร็วควบคุมไฟในฝ่ามือพระเอกได้เริ่มต้นขึ้นตั้งสมาธิทำให้ส่วนผสมทั้งหมดหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวและแล้วการปรุงยาของพระเอกนั้นก็ได้สำเร็จในพริบตาสำเร็จแล้วตอนที่ 22 หลังจากตอนที่แล้วที่พระเอกได้ทำการปรุงยาลากสามหางได้เสร็จสมบูรณ์หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ได้รีบวิ่งเข้าเพื่อไปตรวจสอบยาที่พระเอกได้ทำขึ้นมาใหม่นั้นหลบไป ยาระดับสมบูรณ์นี่เป็นไปไม่ได้ยาระดับสมบูรณ์อาจารย์ของข้าบอกว่าถึงแม้นักปรุงยาจะทำทุกขั้นตอนอย่างสมบูรณ์ตั้งแต่ส่วนผสมถึงการควบคุมไฟแต่มันก็ยากยิ่งที่จะสร้างยาระดับสมบูรณ์ได้มีนักปรุงยาอยู่หลายคนในโลกใบนี้แต่มีไม่กี่คนที่สามารถสร้างยาระดับสูงได้ในช่วงอายุขัยของเขา แต่ถ้าใครที่สามารถสร้างยาระดับสมบูรณ์ได้จริงๆเขาคนนั้นคงเป็นนักปรุงยาผู้ที่มีความสามารถพิเศษอย่างแท้จริงผู้ที่กล่าวมานั้นคือต้านจื้ออาจารย์แห่งสำนักปรุงยาภูเขาไม้ไผ่ตัดกลับมาที่เสี่ยวเยี่ยนที่ได้เห็นยาระดับสมบูรณ์ที่พระเอกได้ปรุงขึ้นก็เกิดความตกใจ มันเป็นไปไม่ได้นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงไม่กี่วันมาก่อนนี้เจ้าขยะนั่นถูกทำลายการบ่มเพาะไปตั้งแต่ตอนนี้มันกลับมีความสามารถในด้านการปรุงยามันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอนข้าน่ะเป็นผู้ฝึกศิลปะการต่อสู้ระดับ3ของการฝึกร่างกายและนักปรุงยาระดับ10ข้าจะไม่ยอมเสียแขนกับขาของข้าอย่างแน่ๆข้าจะฆ่าเจ้าขยะนั่นซะและแล้วเขาที่พูดจบนั้นเขาก็ได้กระโจนเข้าเพื่อจะฆ่าพระเอกฉินหนานไอ้ขยะตายไปซะแต่ทางพระเอกนั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไร ไอ้โง่ทันใดนั้นแม่นางฉงว่านก็ได้เข้ามาปกป้องพระเอก เจ้าคิดจะฆ่านักปรุงยาที่เก่งที่สุดในเมืองแห่งดาบได้อย่างไรนายน้อยหลินเมื่อเสี่ยวเยี่ยนได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้ตกใจ ฮะนั่นมัน ชงว่าน นางแข็งแกร่งกว่าข้าข้าคิดว่านางเป็นผู้หญิงธรรมดาซะอีก และแล้วพระเอกก็ได้เดินเข้ามาหาเสี่ยวเยี่ยนที่บาดเจ็บจากการที่ได้รับการโจมตีของแม่นางฉงว่านหลินเสี่ยวเถียนอ๋อผมขอโทษนะครับที่พากมาเป็นเสี่ยวเยี่ยนขอโทษด้วยชื่อจริงๆของมันคือลินเสี่ยวเถียนผมขอโทษด้วยนะครับต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าเสี่ยวเถียนนะครับหลินเสี่ยวเถียนเจ้าต้องจ่าย 50,000 ตำลึงและแขนขาทั้งสี่ของเจ้าให้แก่ข้าแล้วก็ 500,000 ตำลึงสำหรับแม่นางฉงว่านเจ้าจะไม่เสียใจใช่ไหมตอนที่ 23 หลังจากเสี่ยวเถียนได้พ่ายแพ้จากการแข่งขันการปรุงยากับพระเอกไปแล้วและเขาได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของแม่นางฉงว่าน ฉินหนาน ข้าให้เจ้า100,000 ตำลึงได้โปรด อย่าตัดแขนขาข้าเลยนะทางพระเอกก็ได้รับเงินจากเสี่ยวเถียนและได้ยิ้มและพูดไปว่านี่คือเงินทั้งหมดของเจ้างั้นหรือแขนขาเจ้าไม่ค่อยมีราคาเลยนะเสี่ยวเถียนเมื่อเสี่ยวเถียนได้ยินอย่างนั้นเขาก็เกิดความโมโหขึ้น ฉินหนานเจ้าอย่าคิดว่าเจ้าจะทำอะไรก็ได้นะถ้าข้าเป็นอะไรไปตระกูลหลินไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่และตระกูลเจ้าก็จะได้รับผลไปด้วยนะเมื่อเสี่ยวเถียนได้พูดจบพระเอกก็ไม่ได้สนอะไร เฮ้อเจ้านี่มันโง่จริงๆนะเวลานี้ยังใช่เวลาที่เจ้าจะมาขู่ข้าอีกงั้นหรือเมื่อพระเอกได้พูดจบเขาก็ได้เตะไปที่ขาของเสี่ยวเถียนอย่างเต็มแรงย่าแตกหนึ่ง ขาข้าหลินเสี่ยวเถียนเจ้าจงสำนึกในน้ำใจของข้าซะข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งเหลือขาหนึ่งข้างแขนหนึ่งข้างเจ้าจะเลือกเอาหรือไม่เอาก็จงตัดสินใจมาซะเมื่อเสี่ยวเถียนได้ยินพระเอกได้พูดอย่างนั้นแล้วเขาก็ได้จกเงินออกมาให้พระเอกอีก ข้าเหลืออยู่ 50,000 ตำลึงสุดท้ายนี้ข้าขอให้เจ้าทั้งหมดได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะ เจ้าช่างเป็นคนดีจริงๆนะเสี่ยวเถียนแต่ อะไรที่ทำให้เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปงั้นหรือเมื่อสุดประโยคนั้นพระเอกก็ได้ทำการทำลายแขนขาทั้งสี่ของเสี่ยวเฉียนไปอย่างที่เจ้าพูดแหละนะเจ้ามาจากตระกูลหลินและตระกูลของพวกเจ้านั้นได้รังแกตระกูลของข้ามามากเกินไป ไอ้ชั่วฉินหนานตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้เจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมานจากความตายฉินหนานตอนที่ 24 ออกไปซะหลังจากที่พระเอกได้ทำลายขาแขนทั้งสี่ข้างของเสี่ยวเฉียนไปแล้วเขาก็ได้เตะเสี่ยวเฉียนออกไป เสี่ยวเฉียนได้ถูกพระเอกเตะไปติดกำแพงของห้องปรุงยาที่พวกเขาได้แข่งกันนั้นตัดภาพมาที่แม่นางชงหวานเขาได้คิดในใจว่าฉินหนานจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตเขาจะมีประโยชน์มากสำหรับข้าถ้าหากข้าสามารถเอาเขาเข้ามาอยู่ในพันธมิตรแห่งดาบแล้วก็ท่านเฉินเท่าแก่ร้านขายยาได้เดินเข้ามาพร้อมกับกล่องของรางวัลที่พระเอกจะได้รับและเขาได้พูดขึ้นมาว่าก่อนหน้านี้ที่ข้าได้ทำให้ท่านคุงเคืองใจข้าขอมอบส่วนผสม3อย่างนี้แทนคำขอโทษของข้าละกันนะข้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะลืมเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อย่าคิดมากเลยเรื่องเล็กๆแค่นี้เองพระเอกได้ตอบกลับเท่าแก่ร้านขายยาและแล้วก็ตัดภาพมาที่แม่นางชงว่านดีเพื่อที่จะได้เป็นเพื่อนกับเด็กหนุ่มคนนี้ที่มีความสามารถอย่างเจ้าข้าตัวแทนพันธมิตรธุรกิจดาบจะมอบข้อเสนอพิเศษให้กับเจ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าต้องการซื้อส่วนผสมหรือยาและอื่นๆเจ้าจะได้รับส่วนลด 30% ขอบคุณแม่นางชงหวานแม่นางให้ข้ามากมายเช่นนี้ข้ารู้สึกละอายใจยิ่งนักแม่นางชงว่านท่านต้องการให้ข้าช่วยเรื่องอะไรหรือได้โปรดบอกข้ามาเถอะท่านนี่ช่างเป็นคนฉลาดใช่จริงนะแน่นอนท่านรู้ว่าการร่วมมือกันนั้นเป็นหนทางสู่ชัยชนะเพื่อชนะนั้นข้ามีเพียงคำขอเล็กๆน้อยๆข้าหวังว่าท่านจะเข้าร่วมกับพันธมิตรธุรกิจดาบของเราในฐานะนักปรุงยา พันธมิตรธุรกิจดาบนั่นมีทรัพยากรเกือบทุกอย่างในเมืองแห่งดาบและเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่มีมหาอำนาจมากที่สุดทำไมแม่นางฉงว่านถึงอยากให้ข้าเข้าร่วมกับพันธมิตรล่ะเมื่อแม่นางฉงว่านได้ยินคำที่พระเอกได้บอกเขาเขาก็ได้ตอบกับพระเอกไปข้าเดาว่าท่านยังคงไม่รู้สินะแต่เราไม่ได้เป็นพันธมิตรทางธุรกิจแห่งเดียวในเมืองแห่งดาบนะยังมีพันธมิตรชิงหมิงพวกเขาจัดการทรัพยากรด้านอุปกรณ์และอาวุธในเมืองแห่งดาบเราได้แข่งขันกันมาหลายปีพันธมิตรชิงหมิงนั้นมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับตระกูลหลินและได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากตระกูลหลินในเมืองแห่งนี้คุณภาพของยาในตลาดนั้นต่ำมากถ้าเจ้าสามารถสร้างระดับกลางหรือระดับสูงและขายในตลาดเมืองแห่งดาบนี้นั่นจะช่วยเพิ่มอำนาจของข้าและยังช่วยในการต่อสู้ของข้ากับพันธมิตรชิงหมิงอีกด้วยพระเอกเมื่อได้ยินคำอธิบายของแม่นางฉงว่านแล้วเขาก็ได้ถามกลับไปแม่นางต้องการใช้ประโยชน์จากความสามารถของข้าเพื่อกำจัดพันธมิตรชิงหมิงและควบคุมตลาดในเมืองแห่งดาบใช่หรือไม่ ใช่ ท่านนี่เข้าใจถูกแล้วแม่นางชงหวานได้ตอบพระเอกด้วยรอยยิ้มหากท่านต้องการฟื้นฟูตระกูลฉินการร่วมมือกับข้านั้นเป็นสิ่งสำคัญในเวลานี้ตระกูลหลินและพันธมิตรชิงหมิงนั้นร่วมมือกันอำนาจของพวกเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆหากว่าท่านยอมรับคำขอร้องของข้านั้นข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยท่านฟื้นฟูตระกูลฉินเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้ยิ้มและตอบกับแม่นางฉงว่านดีข้าตกลงข้าจะร่วมมือกับท่านตอนที่ 25 แม่นางฉงว่านได้พูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มยาแก้รักษาทุกชนิดนั้นเป็นสิ่งที่ต้องการอย่างมากสำหรับนักปราชญ์ฉินหนานมีความสามารถที่สกัดออกมาได้คุณภาพตราบใดที่คุณภาพดีราคาก็ยิ่งสูงตัดภาพมาที่เท่าแก่ร้านขายยาเมื่อเขาได้ยินคำพูดของแม่นางฉงว่านเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าท่านหญิงฉงว่านนายน้อยฉินยังไม่มีสัญลักษณ์ของนักปรุงยาข้าเกรงว่ายาของเขาจะไม่สามารถขายในเมืองแห่งดาบได้เมื่อแม่นางฉงว่านได้ยินคำพูดของเท่าแก่แล้วนางก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ต้องเป็นกังวลไปเกี่ยวกับเรื่องนั้นฉินหนานมีความสามารถข้าว่าเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะได้รับสัญลักษณ์นักปรุงยานะเมื่อพระเอกได้ยินทั้งสองคนนั้นได้คุยกันแล้วเขาก็ได้ตอบด้วยรอยยิ้มและความดีใจไปว่าดีงั้นข้าจะออกไปเอาสิ่งเหล่านี้ก่อนเก็บเป็นโอกาสดีที่ข้าจะลองใช้แหวนมิติตอนนี้ข้ามีส่วนผสมทั้งหมดเพื่อทำยาให้ท่านพ่อแล้วแม่นางฉงว่านข้าขอตัวก่อนข้ายังมีสิ่งอื่นต้องทำแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฉินหนานเป็นนักปรุงยาที่มีความสามารถท่านหญิงฉงว่านแต่ข้าได้ยินมาว่าการบ่มเพาะของเขานั้นได้ถูกทำลายข้าเกรงว่าเขาจะช่วยอะไรพวกเราไม่ได้มากนักเท่าแก่ได้พูดขึ้นมาด้วยความกังวลเมื่อแม่นางฉงว่านได้ยินคำพูดของเท่าแก่นั้นนางก็ได้พูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มเป็นไปไม่ได้ที่ใครจะเป็นนักปรุงยาหากการบ่มเพาะถูกทำลายจากการที่ข้าสังเกตการบ่มเพาะของเขานั้นกลับมาแล้วและยังทะลวงสู่ระดับ 5 ของขั้นแรกเริ่มตอนนี้ความสามารถของเขายังขนาดนี้ในอนาคตไม่รู้เลยว่าเขานั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนข้าคิดว่าสิ่งต่างๆในเมืองแห่งดาบอาจจะเปลี่ยนไปก็เป็นได้ณตระกูลฉินตัดภาพมาที่พระเอกหลังจากที่เขาได้ไปหาส่วนผสม3อย่างได้เสร็จสมบูรณ์แล้วเขาก็ได้เริ่มการทำยา ยาที่จะช่วยรักษาอาการภายในของท่านพ่อได้ก็คือยาสามประสานมีส่วนผสมเพียงชุดเดียวเท่านั้นการสกัดครั้งแรกของข้านั้นข้าไม่รู้เลยว่าจะสำเร็จหรือไม่อย่างไรก็ตามเพื่อท่านพ่อเพื่อตระกูลฉินข้าต้องสกัดให้สำเร็จได้เท่านั้นและแล้วพระเอกก็ได้ทำการเริ่มการสกัดยาสามประสานตามบันทึกตันกู้การปรุงยาแบ่งออกเป็น3ส่วนแก่นแท้เลือดแก่นแท้ฉีและแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณตอนนี้ข้ายังอยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายพลังฉีในตัวของข้ามีไม่เพียงพอและการใช้พลังวิญญาณอาจถูกครอบงำได้ข้าสามารถใช้เลือดในการสกัดยาได้ส่วนผสมได้กลั่นจนกลายเป็นของเหลวที่บริสุทธิ์แล้วเป็นเวลาที่ดีที่จะหลอมรวมขั้นสุดท้ายกับเลือดจะสำเร็จหรือล้มเหลวนั้นจะได้รู้กันและแล้วพระเอกก็ได้กัดนิ้วตัวเองเพื่อเอาเลือดหยดลงไปที่หม้อยาที่กำลังกลั่นยานั้นเมื่อหยดเลือดของพระเอกได้หยดลงที่เตาหลอมรวมนั้นก็มีแสงปรากฏขึ้นและหลอมรวมกลายเป็นเม็ดยาสำเร็จตอนที่ 26 หลังจากที่พระเอกได้รวบรวมส่วนผสมในการทำยาสามประสานได้ครบแล้วเขาก็ได้เริ่มทำยาสามประสานจนเขาทำได้สำเร็จจากที่ดูเป็นเพียงยาระดับกลางแค่นี้ก็เพียงพอที่จะรักษาอาการบาดเจ็บภายในของท่านพ่อได้แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปเพื่อนำยาให้กับพ่อของเขาข้าต้องรีบเอาไปให้ท่านพ่อแล้วล่ะท่านคงจะแปลกใจไม่ใช่น้อยณห้องพักผ่อนของผู้นำตระกูลท่านพ่อข้าปรุงยานี่ให้ท่านได้แล้วท่านพ่อยังคงเป็นผู้นำของตระกูลฉินต่อไปได้เมื่อท่านพ่อของเขาได้เห็นยาสามประสานที่ลูกของเขาได้นำมาให้เขาก็ได้ตกใจเป็นอย่างมากฮะเจ้าปรุงด้วยตนเองงั้นหรือเมื่อไหร่กันเมื่อไหร่ที่เจ้าไปเรียนการปรุงยาน่ะ อย่าถามรายละเอียดเลยนะท่านพ่อตอนนี้น่ะท่านควรกินยาก่อนนะข้าว่าน่ะ เจ้าฟื้นฟูการบ่มเพาะพลังยังไม่พอยังสามารถปรุงยาได้อีกอนาคตของเจ้าต้องเป็นคนยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนท่านพ่อท่านรีบกินยาก่อนเถอะ ได้ข้าจะรีบกินเดี๋ยวนี้แหละยานี่ช่างบริสุทธิ์ร่างกายของข้าเริ่มอบอุ่นและเส้นลมปราณของข้าก็ค่อยๆเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วเมื่อพระเอกได้เห็นอย่างนั้นเขาก็ได้ยิ้มด้วยความดีใจยานี่ได้ผลพลังลมปราณของท่านพ่อค่อยๆกลับมาแล้วข้าว่าข้าไม่ควรจะรบกวนท่านไปมากกว่านี้และแล้วพระเอกก็ได้เดินออกมาจากห้องอาการบาดเจ็บของท่านพ่อใกล้หายดีแล้วทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติอย่างที่เคยเป็นต่อจากนี้ข้าจะล้างแค้นทุกคนที่เคยสร้างความอัปยศกับตระกูลฉินของพวกข้า จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งได้รีบวิ่งอย่างหน้าตาตื่นและตะโกนเสียงดังไปว่าแย่แล้วแย่แล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเกิดเรื่องใหญ่แล้วท่านผู้นำเกิดเรื่องใหญ่แล้วเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วครับณตระกูลหลินผู้นำตระกูลหลินหลินยิงมีเรื่องอะไรเหรอมีอะไรเกิดขึ้นทำไมเจ้าถึงตื่นตกใจเช่นนี้ตอนที่ 27 นายท่านข้าไปที่ป่านอกเมืองต้าเหยียนข้าไปเจอศพของนายน้อยหลินฮู่นอนตายมา3 วันแล้วขอรับเมื่อผู้นำตระกูลหลินหลินยิ่งได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้โมโหขึ้นฮะจะว่าเลยนะหลินฮู่ลูกข้าตายแล้วงั้นเหรอและชายอีกคนก็ได้เข้ามากระชากเสื้อตอนนี้ศพของหลินฮู่อยู่ที่ไหน อยู่ที่ห้องเก็บยาขอรับณห้องเก็บยา ฮะ หลินฮู้ ลูกข้ามันเป็นใครกันช่างโหดร้ายยิ่งนักมันกล้าฆ่าลูกชายของข้าหลินฮู้ น้องสามใครเป็นคนฆ่าหลินฮู้หาตัวมันให้พบเมื่อคนรับใช้ได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้คุกเข่าลงและบอกกับพวกเขาทั้งสองไปว่า ผู้ติดตามที่หนีกลับมาได้เขาบอกว่า คนที่ฆ่านายน้อยหลินฮู่คือฉินหนานครับเมื่อผู้นำตระกูลหลินได้รู้ว่าคนที่ฆ่าหลินฮู่นั้นคือฉินหนานก็ได้โมโหขึ้นอย่างมากอะไรนะแล้วผู้นำตระกูลหลินก็ได้กลับไปต่อว่าชายอีกคนเจ้าไม่ได้ทำลายการบ่มเพาะของฉินหนานหรือแล้วเขาจะฆ่าน้องเจ้าได้ยังไงกันฮะตอบข้ามาสิ เป็นไปไม่ได้ชายคนนั้นที่ถูกตอบว่าเขาก็ได้ตอบกลับไป เป็นไปไม่ได้ข้าน่ะทำลายการบ่มเพาะของเขาด้วยมือของข้าเองและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหายาที่สามารถฟื้นฟูการบ่มเพาะของเขาได้ในเมืองแห่งดาบนะไม่มียาชนิดนี้หรอกนะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่ฉินหนานน่ะจะฟื้นฟูการบ่มเพาะของมันได้เว้นแต่จะมีปรมาจารย์มาช่วยมันและแล้วก็มีคนรับใช้อีกคนเดินเข้ามาและตะโกนเสียงดัง ท่านผู้นำมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอีกแล้วขอรับท่านผู้นำนายน้อยหลินเซียวเทียนแขนขาของนายน้อย นายน้อยกลายเป็นคนพิการเพราะชงว่านและฉินหนานข้าเกรงว่านายน้อยจะไม่สามารถปรุงยาได้อีกต่อไปแล้วขอรับเมื่อผู้นำตระกูลหลินได้ยินข่าวร้ายอีกเรื่องหนึ่งเขาก็ยิ่งโมโห เฮ้ยไอชาติชั่วดูเหมือนว่าฉินหนานจะฟื้นฟูการบ่มเพาะได้เพราะได้ความช่วยเหลือจากฉงหวานสินะตอนที่ 28 รวบรวมคนทั้งหมดข้าจะไปทำลายตระกูลฉินเพื่อล้างแค้นให้แก่ลินฮู่ลูกของข้าเมื่อทหารที่อยู่ตรงนั้นได้ยินคำสั่งของผู้นำตระกูลหลินแล้วก็ได้ตอบกลับรับทราบครับท่านผู้นำลูกชายอีกคนของผู้นำตระกูลหลิน ก็ได้ทำหน้าตาโกรธและได้พูดออกมาว่าท่านพ่อข้ามีแผนเราไม่ต้องลงมือเองก็สามารถฆ่าฉินหนานมันได้ว่ากันว่าพันธมิตรฉิงมิ่งนะได้ว่าจ้างนักฆ่ามนุษย์ยูจำนวนมากจะไม่เป็นการดีกว่าหรือท่านพ่อที่เราจะขอยืมมือพวกเขามาฆ่าฉินหนานนะถึงแม้การบ่มเพาะของฉินหนานจะกลับมาแต่เขาก็อยู่เพียงแค่ระดับ4ของขั้นแรกเริ่มเท่านั้นข้าคิดว่าเราน่ะส่งนักฆ่ามฤตยูระดับ5ไปก็เพียงพอที่จะฆ่าฉินหนานแล้วล่ะท่านพ่อเมื่อผู้นำตระกูลหลินได้ยินดังนั้นเขาก็ได้ตอบออกมาดีงั้นรีบไปทำตามที่เจ้าพูดมาตอนนี้ลูกข้ากำลังจะแต่งงานไม่เป็นการดีแน่ถ้าข้าทำอะไรวู่วามมันจะทำลายชื่อเสียงของตระกูลหลินข้าเอาได้นอกจากเรื่องนั้นเจ้าควรไปด้วยและจะดีกว่าถ้าเจ้าเอายาระดับสูงไปมอบให้แก่พันธมิตรชิงหมิงเมื่อลูกชายของเขาได้ยินคำที่พ่อของเขาพูดเขาก็ได้ตอบกลับขอรับท่านพ่อข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยเป้าหมายของข้าไม่ได้มีแต่การฆ่าฉินหนานเท่านั้นยังต้องทำลายพันธมิตรธุรกิจดาบของชงว่านด้วยและตำแหน่งเจ้าเมืองก็ต้องเป็นของข้าผู้นี้หลินฮู่ลูกพ่อเจ้าพักผ่อนในห้องเก็บยาไปก่อนนะพ่อนะจะฆ่าไอ้ฉินหนานและเอาเลือดหัวของมันมาเซ่นไหว้เจ้าให้ได้ และแล้วก็ถึงตอนค่ำตัดภาพมาที่ภูเขาหลังตระกูลฉินณตอนนี้พระเอกกำลังฝึกวิชาอยู่เงียบสงบดังเสือพุ่งตัวไปดังกระต่ายย่าย่าย่าหลังจากผ่านการฝึกฝนมาหลายชั่วยามในที่สุดข้าก็ทะลวงระดับ6และได้ผ่านขั้นแรกของทักษะดาบชูล่าได้แล้วนี่ข้าอยู่ระดับ6ของขั้นแรกเริ่มแต่ทำไมข้ายังไม่สามารถฝึกขั้นที่2ของทักษะดาบชูล่าได้อีกล่ะและแล้วท่านบรรพชนก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งฮ่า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 เจ้าหนูทักษะดาบชูล่านั้นอยู่ในสายเลือดอาชูล่าถึงว่าเจ้าจะมีพลังมากมายเพียงใดมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะฝึกฝนมัน